อะไรอะไรอะไรคือจับจ่ายจบอะไรคือจับจ่ายจบจับฉลากตรงไหนครับผม จับจ่ายจบ มุมจับฉลากนะครับ เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นแล้ว ผู้จัดครับถื
นั่นแหละครับตรงนั้นแหละครับผม
อกระป๋องมาทำไมครับนี่
กระป๋องฉลากครับ ฉลากกินไม่แบ่งครับ
<laughs> มีล็อกไหมครับ
ไม่มีล็อกครับ
ไม่มีล็อกนะครับผม ครับ
ไหนใครลงฝั่งคนหนึ่งนะ ตะโลด
เอา
ตะโลด เดี๋ยวลงฝั่งมาจับฉลากก่อนเลย
หลวงพ่อโรจน์มีแพ้สวัสดีครับท่านดุลครับผม
ใครลงฝั่งอีกคนหนึ่ง
หลวงพ่อโรจน์มีแพ้แล้วทำไมจะ
ใครที่ลงฝั่งอีกคนหนึ่ง
มี
แพ้ขายแล้ว
<laughs> แพ้ขายแล้ว <laughs> ซื้อมากี่วันเนี่ยแพ้ขายเนี่ย
บัว
เอา
อย่าเพิ่งเปิด
อย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวเจนิสัยตีมือก่อนนี่ อย่าเพิ่งเปิดจับไว้จับไว้นั่นแหละ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรียกชื่อเดี๋ยวให้มากันเมื่อก่อนนะผมอธิบายฟัง
เดี๋ยวมากันหมดก่อนเด้อ มีตารางยัง
เอาอย่าไปเขย่ามันผลขันฉลากฟังอ่ะแล้วก็จับได้กลางเลย
โอ้เดี๋ยวเป็น6 4เอียวมันขึ้น6
เปลี่ยนโอ้
4 เอียวมายากเนี่ย
หกสี่เอียวนะ เป็นหกสี่เอียวนะ
เอานี่ฟังครับบ้านผมเรียกฟังนุ่น บ้านเจ้าเรียกหยัง
ฟังนะ ฟังไหนฟังไหน
ถ้าทางบ้านผมเรียกกลางเลยเนี่ย
นี่มุมนี้พี่น้อง <laughs> อยู่มันกระบะข้างใน <laughs> นี่เลยนี่เลย
ใครลงฟังครับ
เอาดูลาดราวซะหน่อย
ครับเดี๋ยวฝากติดตามเบอร์หนึ่งภาคอีสานด้วยครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับเบอร์หนึ่งภาคอีสานครับผมช่องไหนครับท่านครับช่องไหนครับ
ตอนนี้ไม่ได้เอาลงเลยครับผม
นี่ฟังแล้วจับฉลากฟังเลยครับ
อ่านโนอินให้มิดจัดเลยครับ
นี่เรียกเขาก่อนนี่เรียกเขา
ดูบรรยากาศของเซียนๆกันนะครับพี่น้อง
800ครับ800
40เท่าไหร่ แน่นอน
นี่ของมาก็เต้ยใช่ไหมครับ งานเต้ยจับเลย
อ้าว สวัสดีครับน้อยสวัสดีครับ มนตรีมาแล้วมนตรีมาแล้วมนตรีมาแล้ว เสียมนตรีมาแล้วเสียมนตรีมาแล้ว เดี๋ยวผมก็ย่าไปรับเสียมนตรีครับพี่น้องครับเดี๋ยว เอา โอ้เสียครับผมเสียมนตรีมาแล้วครับเสียมนตรี เสียมนตรี เสียมนตรีครับกล้องเปิดแล้วครับ เสียครับเปิดประตูให้แล้วครับเสียมีอะไรเล่นครับ เอา มารับนี่ทำไมไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แถวทุกไร่นี่มันเป็นแถวหก
คือจอดจอดจอดเท่าไหร่
แถว
โอ้ย
ใครจับได้เบอร์
ขนา
หกนั่น
ดหลบกล้องเนี่ยการจับฉลากมารับเสียเนี่ยเสียไม่เล่นเลยเหรอ
เบอร์หนึ่งมันที่ไล่จากนี่แหละทุกแถว
เดี๋ยว ขอไปครับพี่น้องเข้ามาสู่บรรยากาศนี้ก่อนครับพี่น้องครับถือว่าเป็นมุกสนุกสนานนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับ การจับฉลากที่นี่ครับพี่น้องครับ เบอร์อะไรครับ
ยังไม่ดูครับยังไม่ดูครับ
ปืด เบอร์4ครับ4แถวหนึ่งครับแถวหนึ่ง4แถวหนึ่งครับเบอร์1ไปสางครับผมมันหมางครับผม
สี่แถวหนึ่ง
อย่าลืมนะกระโดดลงแพนะเวลาโฟกัสนะ
โอเคครับผมอยู่ฝั่งพอดีเลยครับผม
โอเค โอเคครับผมจะหาหน้าปกสวยๆหน่อย
นัทพลพลาใส
มาชวนไปตีอยู่บนไหน นี่จำพี่หงบาทได้ไหม เออหนูอยู่ตรงนี้
เขาไปจองไว้แล้ว
เนี่ย
อูธนาธรครับอูธนาธร
แถวไปนี่เห็นไหมนี่
เขาไปจองไว้แล้ว
นี่ผมอยู่ตรงนี้
เขาเอา700ไปจองไว้แล้ว
ขอเลื่อนกล้องนะครับอูมาแล้วครับอูครับผม มาแล้วอูธนาธรครับพี่น้องครับ ปึ๊บเร็วๆเด้อเร็วๆเด้อโดนปั๊บแพ้เด้อบอกก่อนเด้อ
ช่างต้องครับช่างต้อง
อย่าลืมนะนาบชนนะ
ช่วงนี้จ่ายเงินครับพี่น้องจ่ายเงิน จ่ายเงินแล้วก็พร้อมจับฉลากด้วย
ยายอ่างช่างอ่างเขาไปยุ
ไม่ต้องตะกี้ดอกผมรู้แล้วย้อนไปแล้ว
บ่อนี้รับรองครับไม่มีการล็อกเลขครับผม
เพราะแถวแรกเนี่ยผมอยู่นี่อ่างอยู่นี่เต้ยอยู่นี่ แถวแรกแถวสองก็ได้
ตะปองครับตะปอง
ช่างป๋องช่างป๋องภรรยานะครับภรรยาช่างป๋องจะจับแทนครับผม มันคือหมอสมบัติครับล้วงเข้าไปใน
มานพครับ
กระป๋องเรียบร้อย
แบน1 ถึง 9เราเป็นแถวไหนเบอร์ไหน
รถอยู่ไหน
เบอร์ไหน
ทักษิณครับ
ทักษิณชินวัตรครับทักษิณชินวัตร
เบอร์ 2
<laughs> บ่อนี้ดีนะครับพี่น้องครับ
เบอร์แถว6
คนละ800 บาทนะครับรับประกันปลานะครับไม่ถึง 25กิโลนะฮะคืนให้300 บาทครับผม
เฮ้ยแถว 6 1 2 3 4 5นี่แถวนี่
ของแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ
1 2 3 4 5 6 นู่น
นาคครับ
โอ้ขอโทษครับ
แถวนี้แหละเบอร์ที่6
แถวสุดท้ายเนี่ย
อ้วนมทส
นี่
แม่จ๋องเมื่อวานนี่นานหอดคอยแท้อะไร
อ้าวอยู่ ใกล้บองเขาหวานขุนหัวหัน
ขออนุญาตยืนหน่อยนะครับพี่เด้อขออนุญาตยืนครับผมครับผม ขอยืนก่อนแล้วขออนุญาตนะ <laughs> ยืนก่อนแล้วขออนุญาต ได้เบอร์อะไรต้อย เบอร์2โอ้ยต้อยคนสวยเบอร์2น้อยได้เบอร์อะไรน้อยน้อยได้เบอร์อะไรจับยังยังนะยังนะ
ชื่อเขา
ช่วงชี้ชะตา ชีวิตเซียนแห
โอเค
ไหนครับเป็นไงครับพ่อดูหน่อยผมเบอร์อะไรพ่อเบอร์อะไร เบอร์อะไรครับเบอร์สามเบอร์สามแถว ห้าครับผมเบอร์สามแถวห้า ช่วงชี้ชะตาเซียนแหครับผม
คืนนี้ได้กี่ตัว
ตีไปดู
เหรอคุณตาบุญตี ได้กี่ตัวเมื่อคืนเนี่ย โอ้ มันกลัวตายเนาะบ้านมันกลัวบ้านพัง มันเลยต้องรีบติด
จ่ายตังค์แล้วไม่เจ้าฉลาดไอ้น้องก็ไหน
จ่ายตังค์จับฉลากเลยเด้อเสียครับ
โอ้ยคนเด้อ
อีกร้อยนึงเนี่ยพ่อ
เสียวันนี้กี่แพ้ครับท่านครับเสียกี่แพ้ครับวันนี้
เอาหนูไปกินไหม
หนูไปกินเลยเหรอ
เอาตังค์อะ
เบอร์อะไร
ผมจะขออนุญาตดู นะครับในส่วนของที่ผู้จัดนะครับหลังจากที่ จ่ายตังค์เสร็จนะครับแล้วก็ จับฉลากนะครับว่ามีกี่เซียนแน่นอนครับผม ขออนุญาตเรื่อยๆครับกลัวถูกด่า <laughs> ยังไงช่างต้อง เบอร์อะไร
รอเปลี่ยน
รอเปลี่ยนเนี่ยเอาทำไมรอเปลี่ยนล่ะ
นอนรอด้วยมันมีว่างอยู่เดี๋ยวขอเขากลาง
อ๋อครับผมครับผมแม่บริการดีเยี่ยมเลยเอาเส้นน้ำครับ ครับสวัสดีครับรอจ่ายตังค์เหรอครับครับผม เส้นน้ำนั่งรถใครฮะขออนุญาตเขาหรือเปล่า ขออนุญาตเขาหรือเปล่า <laughs> ภรรยาของเซียนนองจับด้วย
น้ำ
น้ำเซียนน้ำบ้านชีลองเหนือครับผม
อะไร
มาพร้อมผมนี่แหละอาศัยรถผมมา
พี่อากบนหาอยู่
พงศกรสองแพครับ
พงศกร คนไหนก็พงศกรนะครับ
เปลี่ยนไม่เอา
อ๋อนี่แหละครับพงศกรฮะเสื้อเขียวเหรอครับพงศกรเหรอครับไม่ใช่เหรอฮะ
ทีมงานน็อตมาน้อยครับ สามเพ
เราก็อยากรู้จักชื่อท่านนะครับเมื่อผู้จัดเขาขานชื่อครับผม
จ่ายเร็วจ่ายเจ้าวานฉลาดยัง ยัดติพงษ์ ยัดพงสองแพ
ขายปลา
โอ้ไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้นี่แถว
<laughs> หลวงพ่อโรจน์ยังไม่ได้ปลาเลยนะ
หกนี่แหละ
นู่นนะหลวงพ่อโรจน์ผีบ้า
เนี่ยมึงอยู่นี่เลย
เฟิร์สครับเฟิร์ส
เฟิร์ส คนนี้ชื่อเฟิร์สนะครับพี่น้องเฟิร์ส
เปลี่ยนก็ได้
เสื้อลายทหารเป็นไงเฟิร์สเบอร์อะไรเฟิร์สเบอร์อะไรครับท่านครับเบอร์อะไรครับทราบยัง
แถวสี่
อ๋อ8แถว4ครับผม เสนอหน้าไปเรื่อยแล้วผม
พงศกรใช่ไหม
เกิดเป็นยูทูบเบอร์ ต้องตีซีไว้ก่อนครับพี่น้อง เพื่อความอยู่รอด
โอ้ย ตาชิด ต้อง แม่ไหนแม่
เดี๋ยวจะลงจากบัลลังก์ครับพี่น้อง
แม่เปลี่ยนไหมเรา เปลี่ยนไหมเปลี่ยนกับจับดูเบอร์ใหม่
มีการเปลี่ยนได้ด้วย
จับไปดูอีกเบอร์นึงก็ได้เลือกเพราะว่าครับ
หมดยังหมดยังครับยัง
เอานั่นใช่ไหมนี่เอานั่นใช่ไหม
เหลืออีก5ครับพี่น้อง5
เอา จับไปไอ้น้ำไหนน้ำ
โอนอันนี้โอนแพ้นึงจ่ายแพ้นึงเด้อ
มาเดี๋ยวหมุนเข้าไป
มาเข้าแล้ว
เฮ้ยไอ้น้ำไม่เปลี่ยนตรงอื่น กูแถวเบอร์สอง ยังไงกันอยู่ฝั่ง
เสร็จหลอดได้เบอร์อะไรฮะ
เบอร์แถวเบอร์สองครับ
ต้อง
เบอร์
ยังไง
ได้เปลี่ยนยัง
2เบอร์ 2
มึงควายมันเลย
เดี๋ยว
ผู้จัดจับแทนนะฮะจับแทนใคร
แถว5เบอร์5 นี่เอ้ย
ยังเหลืออีก3สลากครับผม
แถว 5เบอร์5นี่นับไปแถว5เบอร์5นู่น ครับนี่แถว5นับ3ทุ่นเลยครับ
บรรยากาศนะฮะ
ครับเบอร์1ทุ่นแรกมันจะหวานไปทั้งหุ่นนะครับหวานไปทั้งหุ่นทุกแผลเลยมันมีฝั่งหวานเข้ามา
ลงไปเรื่อยๆครับ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
แค่นั้นเอง เดี๋ยวแม่แกโทรมา โอ้มานี่
ถึงไหนแล้ว
เอาเฮ้ยไม่เอาขวดหน่อยนะมาหรอ
ฮะ
เดี๋ยวแถว5เบอร์5ไปอยู่แล้ว
ยังไงครับสรุปกี่คนครับ
45คนหรือเปล่าพี่น้อง
45คนเนี่ยประมาณนี้เนาะ ประมาณ45เซียนครับผม
แถว1เบอร์1มุมเลยนุ่นมุมทีเด็ดเลยเนี่ย
นี่แหละครับพี่น้องจ่ายเงินเรียบร้อยจับฉลากแล้วล่ะครับหน้าที่ของเซียนต้องนำแพนะอุปกรณ์เรียบร้อยลงไป
ทีเด็ดคือ
เราดูกันบรรยากาศนี้อีก นะครับพี่น้องเดี๋ยว สไตล์ผมนะครับพี่น้องหลังจาก การปิดคลิปนี้นะครับ ก็ เราจะไปพบกันช่วงทิ่มแทงครับทำไมถึงปิดคลิปล่ะครับกลัวท่านจะรอนานไงล่ะตอนนี้ผ่านมาตั้ง11 นาทีแล้ว
ไปเลยไปเลย
<laughs> ลงแห่ช้าไม่ได้ต้องทันใจวัยรุ่นนะครับพี่น้อง45เซียนครับผม ดุกเบอร์อะไรดุก
เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์ 1เนี่ย เสี่ยมนตรีชุดเหลืองไม่เอามาแล้วครับเสี่ยมนตรีครับ ไม่ได้ยินฮะแกล้งไม่ยินฮะท่านทำเป็นอะไรกันไม่รู้เนี่ย เสื้อสีเขียวเสี่ยมนตรีเนี่ย ผมก็ไม่ง้อเหมือนกันวะ <laughs> ไม่สนใจผมเราก็มาสนใจเสียงท่านอื่นดีกว่า โดบ
โอ้ไม่ได้เบอร์ดีๆวะ
ก่อนโดบก่อน
เอาไปเลยครับไปเลยผมอยู่ใกล้
นะรถใส่ตะจิตเนี่ยเอานี่น้ำแข็งไหมเอาใส่ก่อนเถอะ
ไหน
รถใส่ตะจิตไม่เห็นนี่
นี่
น่ะ รถตะจิตไม่เห็นนี่
อ๋อยกขวดลงไปเลย แม่ ลิ้นมันแม่
โอ้โหมีเสิร์ฟเครื่องดื่มด้วยครับ มีเสิร์ฟเครื่องดื่มด้วย
หัวมันเหงียน ทำไมหัว
เร็วมันเร็วหัวมันเหงียนมันเร็ว
หัวไม่เหงียนก็เร็ว
มุมนี้นะน่าจะเป็นมุมโฟกัสที่ดีที่สุดเลยครับพี่น้องมุมนี้ เพราะพระอาทิตย์อยู่ด้านนี้ ตั้ง
เราไม่ได้เก็บผลพักเราก็มาเลยเขามาหับพอดี
มึงจะอยู่เบอร์ไหม เดี๋ยวกูไปอยู่เบอร์หนึ่งก็ได้ทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวไหน
เดี๋ยวหนึ่งเบอร์หนึ่ง
อยู่ฟังเลย
อยู่มุมเลย
หลังจากที่จัดแพเรียบร้อยนะครับ
อยู่ข้าง
ผมคิดว่านะเป็น ภาพที่งดงามมากเลยครับ เลี้ยงแถวได้สวยขนาดนี้ ผมจะเริ่มซูมนะครับ ดู เซียนสักหน่อยเซียน
เดินหลอดไปเลยอยู่ตรงนี้แหละ
นี่เนาะไปไหน
โอ้ยไป
ไปแล้ว นี่ดิจับยังไงก็ได้ฝั่งจังหวะโอ้
ชัดแจ๋วโฟกัสมุมนี้ครับพี่น้องเสื้อสีส้มนะฮะ เส้นนองเส้นนอง นั่น กำลังเสียบกระชังลงไปนะฮะ แขนเสื้อแดงเสื้อดำนั่นคือเซียนกรอนบ้านค่าย เท้าเสเอลเสื้อแดงกางเกงดำเซียนดุลบ้านค่าย ชัดแจ๋วครับชัดแจ๋วนั่นคือผู้จัด
พอกระเป๋าอยู่ในรถ
กำลังแจ้งกำลังแจ้ง
กระเป๋าอยู่ในรถ กระเป๋า อยู่ในรถ
สูงไปนะครับนั่นคือเซนเบิร์ตธงชัยแม็กอินไตเสื้อสีดำครับ โฟกัสกลางๆเท่านั้นแหละฮะกลางๆจะเน้นโฟกัสกลางๆ
อยู่ในตู้เย็นก็มี
ช่างต้องช่างต้องนะฮะเสื้อแดง เส้นนำเส้นนำ นี่คือเสียมนตรีฮะ เสื้อดำยกมือไหว้นั้นไม่ทราบชื่อท่านครับผม เสื้อสีเขียวนะเซียนป๋องบ้าน หนองว่าครับผมถัดไปนู้นฮะหลวงพระโรจน์เดินทางมาจากบ้านโนนระเวียง จังหวัดนครราชสีมาครับ นู่นฮะ เสื้อสีส้มๆนะฮะใกล้ผู้หญิงนะ ที่ถอดเสื้อนั่นคือเบอร์หนึ่งในภาคอีสานครับพี่น้อง เริ่มกระจายตัวออกไป นั่นคือเสียหลอดครับผมบ้านน้องกระเทือง ชุดดำชุดดำเสียงอูอูอะไร
น้ำเขาไปอยู่เบอร์4นะน้ำเอ้ยมึงอยู่นี่ไหมถ้ามึงอยู่นี่เขาไปอยู่เนี่ยทุ่นเบอร์4น่ะไหมน่ะตรงเสียดำพายมาน่ะ
นี่คือเซนเตอร์เซนเตอร์เดินทางมาจาก โคราชครับเซนเตอร์
ไม่กลัวแก มึงขยับมานี่หน่อยนึงน้ำ มึงขยับมานี่หน่อยนึงแล้วให้รอขยับไปนู่นเพราะว่ามันคนมันขาดหลายคนยังมีทุ่นวางอยู่ เพราะว่าทุ่นนี่เปลี่ยนเขาไปเมื่อแล้วเนี่ยแถวเนี่ยไม่มีคนอยู่หรอก
คุณจ่าครับเป็นปลาอะไรครับท่านครับ
ปลานิลตะเพียนครับปลาบึก
บึกด้วยเหรอครับ
ปลาบึกคือปลาสวายก็ไม่รู้ผลกันก็ปล่อยไป20
อ๋อครับผมบึกสวาย เพียนนินประมาณนี้ครับ บึกบึกไว้หวายครับพี่น้องครับ <laughs> เรามาดูกันครับผมจะเป็นบึกเป็นหวายครับผม มันจะคล้ายๆกันนั่นแหละครับพี่น้อง อากาศก็เย็นนะฮะลมก็แรงครับ มีเสียงกระโชกกระชากต้องกราบขออภัยนะครับพี่น้องครับบรรยากาศนะฮะด้าน ริม บ่อ ครับ45 เซียน ซูมกลับซูมกลับ ยางซูมไปแล้วนี่ยังไม่ได้ซูม <laughs> อยู่กับกล้องทุกวันเนี่ยร้อนครับพี่น้องร้อน <laughs> ร้อนร้อน
พยายชิดมาแล้วเนี่ย พยายชิดมาแล้ว
น่าจะเป็นประมาณขนาดนี้นะครับแถวนี้นี่ ทำไมมี3นั่น ชี้เป็นกลางฮะ1เอาแถวใหญ่นะฮะ1 2 3 4 5สุดนู้นครับพี่น้องด้านริมก็จะมีแพอยู่ครับผม ผมจะขออนุญาตนะฮะ ปิดคลิปนะครับในส่วนของจับฉลากวางแพลงไปในบ่อครับผมไม่เพียงเท่านี้ เราก็จะไปตามทิมแทงกับเซียนแหอีกในอีกหนึ่งคลิปกับพี่น้องครับ ปิดกล้องขอบคุณครับสำหรับการรับชมบ๊ายบาย